สวัสดีครับผมเอลำปางนะครับวันนี้จะมาสอนเทคนิคในการดูเหรียญพญาพิชัยดาบหักนะครับจัดสร้างในปี สองห้าหนึ่งสาม นะครับอันดับแรกนะครับเหรียญพญาพิชัยดาบหักนะครับจะแยกด้วยกันทั้งหมดอยู่สองบล็อกนะครับจะมีบล็อกบอเต็มกับบอขาดนะครับนะเวลาเราสังเกตดูถ้าเป็นบล็อกบอขาดเราสังเกตดูครับตรงบริเวณนี้ครับตรงบอใบไม้ตรงนี้นะครับนะจะมีเส้นขาดครับไม่เชื่อมต่อกันนะครับตรงบอใบไม้เนี่ยตรงบริเวณนี้นะครับเห็นไหมครับจะมีตัวขาดของตัวหนังสือนะครับเนี่ยไม่เชื่อมกันตรงนี้ครับเล็กๆครับนิดนึงครับมีช่องอย่างนี้เขาเรียกว่าบล็อกบอขาดเป็นบล็อกนิยมนะครับถ้าบล็อกเต็มจะเป็นบล็อกธรรมดานะครับลักษณะในการดูพระรุ่นนี้ครับจะเป็นพระที่แกะจากบล็อกกระสาบนะครับเราสังเกตดีๆครับพื้นเหรียญนะครับนะจะเรียบตึงแล้วนะครับสังเกตดูจะมีเส้นเสี้ยนนะครับที่วิ่งนะครับไปชนขอบทั่วบริเวณพระเลยนะครับนี่ครับเห็นไหมครับจะเป็นรอยเสี้ยนเล็กๆครับนะนี่ครับที่วิ่งเข้าไปชนตามขอบครับนี่ไหมนี่ครับเป็นรอยเสี้ยน นะครับเสี้ยนเล็กๆครับนี่เห็นไหมครับเสี้ยนเล็กๆครับนี่ครับวิ่งไปชนขอบพื้นเหรียญเขาจะเรียบตึงมากนะครับนะนี่ครับนะครับนะสังเกตดูครับเวลาพลิกหลังเหรียญนะครับนะจะมีอะไรให้ดูหลายอย่างนะครับนะอย่างเช่นนะครับหูเหรียญครับเราสังเกตดูนะหูเหรียญบริเวณนี้ครับถ้าหูเจาะนะครับจะเล็กๆนะครับจะฟิตพอดีกับห่วงเหรียญพอดีเลยครับเวลาเราสังเกตดูนะครับแล้วจะมีรอยร่องเป็นร่องคันนาครับนี่เห็นไหมครับจะเป็นร่องอยู่ตรงบริเวณนี้ครับใต้หูเหรียญนะครับแล้วนะครับลักษณะนะครับการปลิ้นพระที่ปลิ้นขึ้นอย่างนี้นะครับจะเป็นทำให้ดูพิจารณาง่ายนะครับนะนี่เกิดจากแรงกระแทกของตัวตัดนะครับนะเราสังเกตดูจะมีการแต่งตะไบนะครับนะเป็นรอบเป็นเหมือนรอยตะไบนะตามขอบนะครับยิ่งเราเห็นเนื้อปลิ้นเนี่ยอย่างเงี้ยปลิ้นออกมาเงี้ยยิ่งทำให้พิจารณาง่ายครับเนี่ยนะครับนะตรงบริเวณนี้ครับปลิ้นดูง่ายครับแล้วขอบเหรียญด้านหลังครับจะตั้งสันเลยดูไหมตั้งสันจะไม่ตื้นนะครับเนี่ยดูไหมตั้งสันนะครับอีกอย่างนึงครับเวลาหยิบหลังเหรียญมาดูนะครับพื้นเหรียญจะเหมือนด้านหน้าเลยครับนะพื้นเหรียญท่านตัวหนังสือจะตื้นแต่มีความคมชัดนะครับแล้วนะครับดูครับเส้นเสี้ยนจะวิ่งเนี่ยเห็นไหมวิ่ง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 คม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 ครับนี่ครับนะวิ่งคมคมนะครับรอยเส้นเสี้ยนครับที่วิ่งนะครับนี่ นี่ครับนี่ครับนี่รอยเส้นเสี้ยนที่วิ่งไปชนขอบครับพวกนี้จะมีความคมชัดมากๆนะครับนะเห็นไหมครับนี่ครับ ครับจะมีความคมชัดมากๆครับดู นี่ครับนะคมชัดมากๆครับนะ สวยๆครับนะนี่ครับ แบบนี้นะครับสวยๆก็อยู่เรทประมาณ หมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น นะครับนะต่อบล็อกนิยมจุดใจตังของเหรียญรุ่นนี้ครับเราสังเกตดีๆครับนี่ครับนะเราจะเห็นนะครับนี่ลักษณะการตัดถ้าตัดฉีกๆอย่างนี้นะเป็นกระดาษทรายอย่างนี้นะแท้เลยนะครับเนี่ยตัดเป็นกระดาษทรายเงี้ยนะนี่เห็นไหมเนี่ยตัดเป็นกระดาษทรายเงี้ยนะแท้เลยครับดูเห็นไหม เนี่ยตัวตัดตัดแบบกระดาษทรายดูหนาๆครับดูหนาๆดูเนี่ยมีรอยแตกจะทำให้พิจารณาง่ายครับนี่เห็นไหมครับตามขอบนี่เห็นไหมครับรอยแตกรอยเหมือนระเบิดของเนื้อพระนะครับอย่างเงี้ยทำให้ดูง่ายครับนะรอยปลิ้นนะครับนะถ้าตัดกระดาษทรายนี่แท้เลยนะครับนะเนี่ยอย่างนี้ครับแท้เลยนี่ไหมกระดาษทรายรอยตัดตัดมาครึ่งนึงฉีกนิดนึงฉีกนิดนึงฉีกนิดนึงนี่ก็เป็นรอยปลึดนะครับรอยปลึดนะครับนะ นี่ครับนะสวยๆก็ประมาณ หมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น ใครมีผมยินดีรับเช่านะครับนะครับส่งรูปภาพมาขายได้นะครับพิมพ์ ไลน์ แอดนะครับนะนะ at sign นำหน้าตามด้วย A ภาษาอังกฤษพิมพ์เลขสามตัวตามด้วยเลขเจ็ด สี่ตัวครับนะนะครับเป็นความรู้แล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้ผมเอลำปางต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ